รอทั้งคืนไม่เห็นมาเลย รอตั้งคืนไม่เห็นมาเลยครับแม่ครับพี่หนูดีไม่มาเลยครับเส้นใหญ่กินกินอาหารพี่หนูดีดีกว่าไหม โอ้ให้แม่อุ่นก่อนแล้วจะกินลองกินดูซิกินไหม อืมกิน เส้นใหญ่มารอแม่ครับ แม่ครับเส้นใหญ่มารอแม่นะครับ มารอแต่เช้าแล้วครับตั้งแต่แม่ยังไม่ตื่นแล้วครับ ได้ยินแต่เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับ อันนี้คือน้องเส้นใหญ่ เส้นใหญ่คิดถึงแม่ดูดีครับผม อืม เส้นใหญ่คิดถึงแม่ดูดีไหมหืม คิดถึงพี่ขาวไหม ขาวไปไหนเนาะ แม่ตื่นมาดูทีไรก็ไม่เห็นสักทีนะคะ วันนี้ก็พยายามตื่นนะคะตื่นอยู่เรื่อยๆตื่นอยู่เรื่อยๆแล้วก็ไม่เห็นแม่ขาวเลย ไม่เห็นหนูดีเลย เส้นใหญ่ก็ไม่เห็นแม่หนูดีขาวเหมือนกัน เส้นใหญ่นะคะเส้นใหญ่มารอมารอแม่หนูนานะอืม แม่หนูนาไปเข้าห้องน้ำก็ตาม ไปไหนก็ตามนั่นน้ำลูกน้ำกินน้ำหน่อยเร็ว ให้ข้าวไปแล้วนะคะ ให้ข้าวไป ถ้าพีหนึ่ง อลังตั้งน้องอลังตั้งน้ำตั้งแต่ตื่นนอนมาอืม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 เส้นใหญ่ครับผม เส้นใหญ่ครับ แม่หนูนาให้ข้าวไปแล้วข้าวผัดไข่นะคะเมื่อคืนที่เก็บไว้ให้พี่หนูดีเนาะแบ่งให้หนึ่งทัพพีก่อน กับก๋วยจั๊บมากับก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บกลับบ้านแล้วแม่เข้าห้องน้ำเรียบร้อยก๋วยจั๊บหาย เข้าห้องน้ำออกมาก๋วยจั๊บหายเหลือแต่หมาน้อยตัวลาย ตื่นเช้าทุกวันครับแต่ไม่เห็นพี่หนูดีเลย ตื่นเช้าทุกคนครับไม่เห็นพี่หนูดีเลยมีหมัดไหมนี่แม่ดูสิ อาบน้ำไหมต้องมอมแมมจังเลยเนี่ยมอมแมมจังอืมคิดถึงแม่หนูนาเหรอลูกคิดถึงแม่หนูนาเหรออะดงนิ่งนงอะดงนิ่งนงนิ่งนงนิ่งนงอะดงนิ่งนงนิ่งนงนิ่งนงเอ้ยมาเอ้ยเลี้ยงแล้วก็เป็นตาสั่งเถอะว่ามาจับมือเนี่ยจับมือเลยจับมือแล้วจับมือจับมือก่อนจับมือก่อนเส้นใหญ่จับมือแม่ก่อนเลย บ่บ่แม่นกัดนี่แม่บ่แม่นก๋วยจับตินี่ อืมมันไปเล่นจังได๋อีแม่บ่แม่นก๋วยจับแม่ ไปเล่นกับก๋วยจับเลย ปลานี่ไป จะไปพ่อแม่พุ่นแล้วนี่ เอา เก็บไปให้พี่ขาวก่อนเพื่อพี่ขาวมาอีกตอนหนึ่ง พี่หนูดีพันได้มาอยู่หนึ่งวันแล้วหนูดีหายไปหนูดีหายไปหนึ่งวันแล้วหนูดีหายไปหนึ่งวันแล้วพี่ขาวหายไปหนึ่งวันแล้ว ยังไม่มาเลยนะคะแม่ออกมาส่องดูก็ไม่เห็นเห็นแต่ก๋วยจั๊บโอ้ยเห็นแต่ก๋วย เห็นแต่เส้นใหญ่นะคะสวัสดีค่ะ morning ค่ะ แม่ตื่นสายนะคะอาทิตย์นี้แม่ตื่นสายทุกวันเลย เออ ยไม่มีอะไรทำให้หนูนาตื่นเช้าเลย นอกจากลูกหมากับเวนสองอย่างเท่านั้นนะ นอกจากมะหมากับวินที่หนูนาจะตื่นแต่เช้า ต้องดูแลลูกหมานั่นเอง วายรอแม่หนูนาเหรอ วายไปกันเถอะปะ ไปหน้าลุงพลกันเถอะยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะอยู่กับน้องหมาจ้า น้องหมาเส้นใหญ่นะคะ นี่แม่ก็ตื่นมาเพราะว่าตื่นเช้าเพราะว่าลูกหมานั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีลูกหมาจะตื่นสักเก้านาฬิกา <laughs> แปดนาฬิกาเจ็ดนาฬิกาแปดนาฬิกาเก้านาฬิกา เออ ทุกวันนี้ก็ตื่น ตื่นเช้าเพราะหมานะคะ แรงจูงใจของหนูนาก็คือ ตื่นเช้าเพราะมีน้องหมานั่นเอง ตื่นได้พักหนึ่งแล้ว จนให้ข้าวมาหมาไปแล้ว จนก๋วยจั๊บกลับบ้านแล้ว พี่เปรี้ยวก็ไปเล่นแล้ว หนูดีก็ไม่มาสักทีนะคะ รอพี่หนูดีก่อน ไม่เห็นพี่หนูดีเลย พี่หนูดีไม่มาสักที ยังไม่เห็นน้องหมาหนูดีนะคะ เห็นแต่ ที่นอนเขา ไปจังใดเนาะกลับมาเด้อลูกหลาเด้ออีแม่คิดฮอดอยู่เด้อ หนูดีหายไป หนึ่งวันแล้ว ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ เห็นแต่ที่นอนนะครับปูที่นอนไว้ให้แล้วก็ตื่นมาดูแต่ละเช้าแต่ละแต่ละช่วงแต่ละช่วงก็ไม่เห็น มีแต่เจ้าเส้นใหญ่นี่แหละ มาเฝ้าแม่หนูนา ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับคิดถึงแม่หนูนาครับ